สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันในช่วง Horror วันละนิดจิตแจ่มใสนะครับ เสียงหายไปไหนเมื่อกี้ เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Security Booth นะครับ เป็นป้อมยามป้อมของพี่ยามนะฮะ เรารับหน้าที่เป็นยามที่ต้องคอยตรวจตารถที่เข้าออกโรงงานแห่งนี้นะครับ เราต้องตรวจดูว่าใครที่อนุญาตให้เข้าได้บ้างนะฮะ งานก็น่าจะง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก กด play กด play อ๋อ กด E กด enter ไม่ได้ต้องกด E Security Booth วันที่ 9 เดือน 7 1996 กราฟิกจะเป็นแนวแบบย้อนยุคนะฮะ เป็นแบบเครื่อง Play 1 อันนี้คือรายชื่อของคนที่อนุญาตให้เข้าไปนะฮะ แล้วก็แผ่นป้ายทะเบียนของเขา ต้องมาตรวจในนี้ ออกไง กด E มาแล้วคันแรก โอเค วันนี้เป็นวันที่ดีมากเลยนะ ให้ฉันเข้าไปข้างในหน่อย เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง G12 69R แกจะมาเนียนไม่ได้ G12 69R เสียงประตูมันดังมากเลย G12 69R นี่ไงมีสเตฟาน โอเค สเตฟาน นายไปได้ ไป เข้าไปเลย อ๋อ ต้องเปิดก่อน <laughs> ไปไปไปเข้าไป ต้องปิดไหมเนี่ย ไม่ต้องปิด ข้างในมันอากาศมันไม่ค่อยถ่ายเท ยืนรอข้างนอกดีกว่า ใหม่คันหนึ่งฮะ หยุดหยุดอยู่ตรงนั้น หยุด คุณขับรถชนผมได้ไง คุณชื่ออะไรลีโอ N31 ลีโอ N31 นี่ไง มีหลุยส์วูดเฮาส์โทษทีให้รอนานครับ เข้าไปเลยครับ เข้าไปได้เลยครับ ทุกอย่างปกติดีนะ อ๋อ นี่คือเปิดด้านนี้ เปิดประตูด้านนี้ อันนี้คือเปิดด้านนี้ โอเค นี่คือโรงงานของเรานะฮะ โรงงานชื่อว่า Nova Nexus มาอีกแล้ว จอดครับ จอด จอด จอดก่อน จอดก่อน GUD BOI GUD GUD เอ้า มีนี่ จอร์จฟิลิป วันนี้เกือบป่วยน่ะ แต่ลืมไปว่ามีงานสำคัญขอเข้าไปหน่อยสิ ได้เลยครับ ตรวจดูเรียบร้อยแล้ว เชิญเข้าไปครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เข้าไปเลยครับ เข้าไปได้เลย โชคดีนะครับ มันก็เป็นงานง่ายๆ ไม่น่าจะมีอะไรยาก อยู่ข้างนอกไว้ปลอดภัยกว่า อยู่ในตู้มันไม่ค่อยปลอดภัย <laughs> ตู้มันดูเงียบเหงา ใช่ไหม อากาศมันแออัดด้วย ข้างนอกอากาศสบายถ่ายเท มาอีกแล้ว จอดครับ จอดจอด XT2 M2 XT2 M2B รอแป๊บหนึ่ง M2B หรือ M28 Mario ของนายเป็น B หรือ 8อ๋อ8 8 8 โอเค อ้าวกะดึกอีกแล้วเหรอ ได้ยินมาว่าคืนนี้จะวุ่นๆนะ ขอเข้าไปหน่อยได้ไหม ได้เลยครับ เชิญครับ เชิญเชิญเชิญ เชิญเข้าไปเลยครับ ขับรถระวังด้วยนะครับ ข้างใน โชคดีครับ มันก็ไม่มีอะไร คอยให้รถเข้าออก เฮ้ย ประตู อ๋อ ต้องปิดด้วยเหรอ ด้านนู้น โทรศัพท์ โทรศัพท์
Error code
Error code
5
050477
7 7.
คืออะไรอ่ะ
Error code 0.
050477 คืออะไร โค้ดอะไร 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 050477 มีโค้ดด้วยเหรอ ไม่เห็นบอก AU87UI ผมว่าคันนี้ไม่น่าจะมี AU87UI เอ้ามีนี่ เอเลน จริงๆเนี่ยฉันกลับบ้านไปเล่นเกมแล้วนะ แต่ว่ามีงานด่วนเรียกเข้ามาน่ะ ขอเข้าไปหน่อย ได้เลยครับ อ่าฮะ มันก็ปกติทุกคนนะ เชิญครับ เชิญเชิญ เข้าไปด้วยได้ไหมครับ ข้างนอกมันน่ากลัวมากเลย เมื่อกี้โค้ดอะไรก็ไม่รู้ พอจะรู้เรื่องโค้ดไหมครับ มันคือโค้ดอะไร มันต้องมีคนโทรมาอีกแน่เลย คืออยู่ข้างนอกไม่ได้ โทรมาเรียกเข้าไปข้างใน หาเรื่องให้เข้าไปข้างใน ถ้าจะออกมาก็มาตอนนี้ ตอนอื่นไม่ว่างเล่นด้วย รถมาจากด้านนี้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ยืนทำอะไร ใครอะ ยืนทำอะไรตรงนู้น A48 FAS A48 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ไม่มี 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 ไม่ต้องมาเนียน อยู่เวรดึกอีกแล้วเหรอ ขอเข้าไปหน่อยได้ไหม No กลับบ้านไปเลย ตามคันนู้นไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อกลับรถ คุณคือใคร มายืนทำอะไรตรงนู้น ยืนทำอะไรครับ ผมเดินไปไม่ได้นะฮะมันติดกำแพง ไปดิแกไม่ไปก็ไม่หันหลังอะ อยู่เงี้ยมองผ่านตู้ก็ได้อะ เอ๊ะ แหมมีจังหวะ ต้องให้เหยียบตู้ก่อนถึงขึ้นรถ แกหลอกเราไม่ได้หรอก เปิดประตูแต่เราไม่เข้าไฟกระพริบ ไม่เป็นไรไฟถนนมี ทำไมรอบนี้มันนาน มันไม่มีคันอื่นมา มันไม่มีคันอื่นมา เฮ้ย อย่าบอกว่าต้องเข้าไปในตู้ เอ๊ะ <laughs> อะไรระเบิด
System failure.
ระบบ พัง
System failure.
ระบบพัง
System failure.
ระบบพัง ระบบพังพัง พังเมื่อกี้ใครเคาะประตูเคาะตู้ไฟดับไฟดับ เฮ้ย เอาดิเอาดิเอาดิ เข้ามาต่อยอะเข้ามาต่อย เอาดิ รถมารถมา เสียงอะไรข้างใน Umbrella เปล่าข้างในเนี่ย DE4 T93 DE4 เสียงอะไรอีกแล้ว เสียงอะไรเมื่อกี้ DE4 ไม่มีไม่มี เอ้าของคนนี้มีนี่ Andreas FA5 ผมไปหา FAS โอ้ DE4 ไม่มีครับ ไม่มีครับกลับบ้านไปเลยครับ นี่ใช่ <laughs> เสียงอะไรข้างๆนี่ใช่บริษัท Nova Nexus หรือเปล่าพอดีว่าเป็นวันแรกของฉันน่ะฉันหลงทางมาก็เลยมาดึก ไม่ต้องมาเนียน แกไม่ต้องมาเนียนเลย เอ้าเฮ้ยเลือกโนไม่ได้ ไม่ให้กลับดิเฮ้ยไม่ให้เข้า เอ้า ฝนตกเหรอ ก็ แล้วเสียงอะไรมันตึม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 เนี่ยฮะใครเปิดอะไรแถวนี้ ใครเปิดอะไรแถวนี้ เนี่ยตึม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 เนี่ย อ่ะอยากจะมาก็มา ไหน มาอีกแล้ว ติดอยู่ในห้องเย็นเหรอครับ สงสัยติดอยู่ในห้องเย็น เดี๋ยวโทรแจ้งข้างในให้ เคาะอีกแล้วเคาะอีกแล้วโอ้ลูบมือเป็นลูบมือ <laughs> ใครมาแปะเมื่อกี้เด็กแถวไหน มาแปะ ไปซื้อสีกระป๋องมาใช่ไหมล่ะ ไม่เนียนไม่เนียน เอาอีกแล้ว RE8 031 RE8 เดี๋ยวสิ ทีละเรื่องฮัลโหลครับ ช่วยด้วย เอ้า เดี๋ยวดิเดี๋ยวรถ <laughs> เฮ้ย รถหายไปไหน รถหายไปทั้งคันไอ้นี่ก็โทรมาจังเลย
Emergency. Emergency.
Emergency รู้แล้ว
Lockdown system activated.
ล็อกดาวน์ Emergency อะไรกันนักหนาเนี่ย แล้วมันเสียงอะไรเนี่ยตุ้ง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  เฮ้ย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  กอบกอบแกบแกบกอบกอบแกบแกบ นี่มันเสียงอะไรเนี่ย ผมว่าเสียงรถมันค้างแน่เลย เสียงรถบั๊ก อะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่อยู่หรอกในตู้ อ๋อ ไอเราก็สงสัยตั้งนานเออรู้แล้ว เดี๋ยวดิคันเดียวกันที่เข้าไปเมื่อกี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ก็เปิดให้แล้วนี่ไงใจเย็นก่อนได้ปะล่ะ ออกมาออกมา บีบอยู่นั่นแหละ เอา โอ้ เอาอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ไม่มีผี แต่รถหล่นมาจากข้างบน อย่างนี้ก็ได้ด้วย ผมปล่อยให้เข้าไปคันหนึ่งเมื่อกี้พลาดไปดูผิด โอเคฮะมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ